เราก็มาถึงแล้วครับ เห็นแต่รถแต่ว่าเจ้าของรถไม่อยู่
สายชาร์จแบตโทรศัพท์ตัวอยู่ในกระเป๋า
ไงครับแคมป์ของเราก็ประดับประดาด้วยไฟเรียบร้อยนะครับ นี่ครับแจ่วไข่ แจ่วไข่แปะซะเฮาแล้ว เลยมา ครับต่อไปเมนูที่ผมทำเองนะครับบาร์บีคิวนี่ครับ โอ้โห หอม
ใช่บาบิลองเลยพี่
มาชิมกัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
คลิปนี้ครับ ไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวครับแต่มาแคมปิ้ง เนื่องจากเป็นงาน ผิงไฟนาเฮียของพี่อ๋องนะครับครั้งที่7เราก็มาแคมปิ้งกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ อยู่ที่ตีนเขื่อนน้ำอูน เรามาจัดอยู่พี่ปีนี้เราย้ายมาจัดอยู่พี่ นะครับก็ มาแคมปิ้งแล้วก็ทำกับข้าวปิ้งย่างอะไรกินกันนะครับฟังเพลง ไปชมวิวกัน แล้วก็ดูว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับที่ทำมานะครับ อ๋อเราก็มาถึงแล้วครับ เห็นแต่รถแต่ว่าเจ้าของรถไม่อยู่
สายชาร์จแบตโทรศัพท์ตัวอยู่ในกระเป๋า
เหงาอีกแล้วโต๊ะปีนี้เอ้ยดูเรามีช่างภาพส่วนตัวมาด้วยนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
นี่ เรา มาถ่ายรูปวิวเหรอครับ
รูปสาว ผมไม่อ้อมแล้วคลิปนี้ผมเอาจริง
ครับ
หยอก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 ครับ
ดูวิวครับ อันนี้เห็นแต่เจ้าของรถนะครับแต่ว่า เห็นแต่รถเจ้าของรถไม่อยู่ นี่ <laughs> แล้วบอกว่าจัดเล็กๆไม่ใหญ่มีแต่กันเอง กันเองนิดเดียวพี่จัดไม่ใหญ่
ก็ใหญ่ใช่ไหม
ดูแล้ว นิดเดียวของแกนะฮะนี่
ดิ้งว่ะ
เอา เวลคัมดิ้ง
เชิญครับ
โอ้ยกินวิสกี้ด้วยวิสกี้มาจาก ชายแดน ตะเข็บชายแดน
ปทุมเหรอ
หนองคาย หนองคายหนองคาย
ชื่อเก้าและน้องบ่
น้ำโขงบ้านเรานี่เองนะครับ อุ้ย มา โอ้ ขนลุก ครับมาดูครับ รถมอสก็จูนเครื่องเสียงมาพร้อมนะครับ3 วัน
น่าจะมาผิดงานครับ
น่าจะมาผิดงาน เจ้าภาพบอกว่างานเล็กๆ นี่ครับดูบรรยากาศตอนหัวค่ำ ตีนเคลื่อนบ้านเฮาบ้างเขาท่าครับ น้ำมันขึ้นเลยครับตะกอนพูดโอ้ซุมผมมากลางเต็นท์อยู่ตะโพตะกอนนะอันนี้น้ำมันขึ้นมา บรรยากาศดีครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปเดินเล่น เดินเล่นไหม เดี๋ยวผมพาไปเดินเล่นครับชมบรรยากาศในงาน เขาทำอะไรกินกัน
หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
โต๊ะวีหมดเลยคือยาวนะโอ้โหมีคนกินเหมือนเราด้วยนะฮะ
ช่วงนี้บรรยากาศก็กำลัง ดีนะครับแสง พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับสวยงามมาก
มีแต่คนโอ้มีแต่สายอุปกรณ์แคมป์ทั้งนั้นเลย นะครับ โอ้มีกาแฟด้วยนะครับ มีกาแฟ อะไรพี่ ช็อตเด็ดไหมครับ มีร้านค้าร้านขาย หลากหลาย อันนี้น่าจะเป็นแบบขายของ โอ้ปลาหมึกพี่ ไปฮื้อย่างครับ ไปก็ประมาณนี้ครับ ปีนี้ใหญ่กว่าปีที่แล้วนะครับจะบอกว่าเล็กๆเป็นไงครับแคมป์ของเราก็ประดับประดาด้วยไฟเรียบร้อยนะครับ
ต่างคนต่างทำงาน
ไฟ ใช้คุ้มจริงๆไฟเลยใช้คุ้มจริงๆบอกเลย
ซ้อมได้ครึ่งเพลงนะครับ
แล้วก็ดูช่างภาพครับโอ้โห ถือกล้องมือเดียวอีกมือนึง <laughs> สปอตไลท์
ชีวิตมากเลยครับ
โอ้โหพระเอก MV ครับดูพระเอก MV ต้นท่าน้ำนะครับ ตึงหรือยังตึงมาแล้วตึงมาแล้วบอกเลย
ตึงเลยครับ
มองกล้องเลยมองกล้องเลย
ครับผมตึง
โอ้ตึงแล้ว
แต่ก็ยังโสดอยู่นะครับ
โอ้โสดอยู่
ครับผม
เอาอันผู้สาวปัจจุบันเลิกอะ
เดี๋ยว
นะครับ
ต้องเสียบอีกลูกนึงมันจังคือ
ยังไม่มีครับยังไม่มี
โอ้ยังไม่มี
ครับ ยังโสดอยู่ยังโสดอยู่
ขาดแต่แม่บ้านครับขาดแต่แม่บ้าน
โอ้
มีคนโสดด้วยวันนี้นะ
หาแม่บ้าน
หาแม่บ้านอยู่ครับแม่บ้านอยู่ครับ
ส้มดูช่องพี่ไหม ส้มดูช่องพี่ไหม
จะดูก็พอดีเลย
นี่ครับเจียวไข่ เจียวไข่แปะซะเฮาแล้ว มาเบิ่งป่า
ทุกคนพี่ ทุกคนบ่
นี่เด้นี่ เบิ่งได้นี่หน้าไม่เบิ่ละ
โอ้เบิ่งป่าครับมาเบิ่งป่า
บอกนึกว่ามาเบิ่งหน้า
จะได้กิน
ได้กี่เลยใจเย็นๆ
ซื้อป่ามาเผาได้จ้างเผาเนอะ
ไม่ได้ซ้อมกันมาเท่าไหร่
ไปไหนต้นไปไหน
ได้อยู่พี่ได้อยู่ ได้ครับ
เช็ค sound แค่นี้ก่อน
ค่าเผาจักบาทครับ
ขอบคุณมากครับผม
นี่ปลาเผาของเราครับที่ไปฝากเผา <laughs> เสร็จสิ้นเรียบร้อย เดี๋ยวมาชิมกัน เด้ แจ่วไข่นะครับแม่ทำเมื่อวานนี้ นี่แจ่วไข่แจ่วไข่ แม่ผมทำเองครับ เฮ้ยมา ยอด เหมือนเดิม ชิมมึงพี่ชิมมึง
อย่าเสียเวลาหาคำตอบอย่าเสียเวลาแม้มันจะนานแค่ไหน
ใส่แจ่วไข่เฮ้ย แปะยะไม่มีแต่ข้าวปุ้นนะ
ถึงแม้จะรู้ในคำตอบรู้แล้วจะทำให้เราดีขึ้นไหม
มาต้นมาต้นเลย
แค่ยอมรับความเปลี่ยน
เอาพี่
แปลง
ครับผมปลาเผาครับผมปลาเผาครับโอ้โหเลย
โอ้ยเยอะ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 มังกรกินหมี่
มันก็แค่นั้นเอง
เป็นไงเป็นไง แซ่บป่ะ
นี่
โอ้นี่โอ้โห โอ้โหสดแจ่วไปเต็มเต็มช้อนเลยครับโอ้โหจ้า สงสัยแจ่วนี่จะอร่อยจริง มีธรรมดาครับ
ครับผม
<laughs> มีธรรมดา มาครับต่อไปเมนูที่ผมทำเองนะครับบาร์บีคิวนี่ครับ โอ้โห หอม มาชิมกัน รสชาติจะออกเค็มๆเลย <laughs> ใส่หลายแนว อร่อยอร่อย อร่อยนะ เรามีเด็กน้อยมาด้วยพี่เล็ด อร่อยไหม อร่อยไหม
บ๊ายบาย
พี่เล่นคนเก่งจบมือชี้
พี่
บาร์บีคิวทำเองก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไหนตบมือให้ดูหน่อย
เป๊ะ
ตบมือหน่อย
คนเก่ง
ยกมือขึ้น
ไม่เล่นคนเก่ง
แล้ว
นี่ค่ะคนยากบาร์บีคิวนี้
คนยากบาร์บีคิวครับ ไหนส่องหน่อยส่องหน่อยครับส่องหน่อยครับผม บาร์บีคิวครับ ซุกแล้วนะซุกแล้วไหมอ่ะ
บ่เอ๊ะดูบ่แล้ว หักหายแล้วนี่อาจารย์ หักไอ้บอลแล้วนี่ หักไอ้บอลเลย หักไอ้บอลอยู่บ่นี่
เฮ้ย คุยนี้เอา
โอเคครับพอดีเขาเล่นเพลงที่แบบว่าเพลงที่ผมชอบมากดินแดนแห่งความรักนะครับ ยังคงมีรักจริงรออยู่ในดินแดนสักแห่งหนึ่ง มีดินแดนแห่งนั้น อ๋อพี่ตั้ง จะขอลงเขา อ๋อร้องผิดคีย์ เอาละครับคลิปเราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเราก็มาแคมป์ทำกับข้าวกินกันแบบ ธรรมดานะครับตอนนี้ผมก็เริ่มมาแล้วก็โอเคครับ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ ที่ สวนอาหารขอนไม้กับเรือ